เหมือน GM แกเบื่อไม่อยากให้ทำอีเวนต์แล้วนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่เหม็นสีอีกแล้วนะครับก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับเป็นสายล้มละลายนะฮะชื่อสวีชิเอลนะครับเราไปดู skill ของนางกันก่อนนะครับผมมา skill ของนางนะครับ skill ก็คือ เมื่อเริ่มต้น turn ในแต่ละ turn นะครับผมจะได้รับนะครับเครื่องมือก่อสร้างนะครับเครื่องมือก่อสร้างแล้วก็ถ้าเกิดว่าทอยเต๋า double มีโอกาส 70% นะครับได้รับเครื่องมือเพิ่มนะครับไอ้เครื่องมือก่อสร้างเนี่ยคืออะไรก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็น buff ติดหัวนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราทอยไปตกยังพื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่ของเรานะครับผมที่มันไม่ได้เป็น landmark นะครับก็คือจะอัปเกรดเป็น landmark ทันทีนะครับแล้วก็ เมื่อก่อสร้าง landmark อัตโนมัติด้วยเครื่องมือก่อสร้างจะติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เราเลือกนะครับก็จะเป็นป้าย stop นั่นเองนะครับดักฝ่ายตรงข้ามหรือว่าดักตัวเราเองก็ได้นะครับผมโอเค อีก skill นึงก็คือเพิ่มโอกาส double เต๋านะครับผม 33% นะครับแล้วก็เมื่อทอยเต๋า double 3 ครั้งใน1 turn มีโอกาส 90% ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการทันทีนะครับผมแล้วก็ อีก skill นึงที่เพิ่มเข้ามาจากตัวชิเอลธรรมดาก็คือเมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 60% นะครับเรื่องหน้าหลังแล้วทอยนะครับผมนอกนั้นก็คือเป็น skill ชิเอลดีๆนี่แหละ นะฮะ buff อัปเกรดนะครับผมจะได้รับ buff ของสวิชชิเอลเมื่อตกไปยังพื้นที่ของตัวเองมีโอกาสเพิ่มค่าผ่านทาง2เข้ามีโอกาส 50% ย้ายในแถวทันที เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส 60% ชาร์จโล่สูงสุด2ครั้งอ๋อเป็นรองเท้าป้องกันนะครับผม แล้วก็มีตัวชาละวันนะครับผม buff ชาละวันก็คือคุมเต๋าแม่นยำ 53% นะครับผมเพิ่มก่อสร้าง landmark มีโอกาส 50% ย้ายไปยังพื้นที่ของตัวเองทันทีลาเทพจันทรานะครับ มีลาเทพดวงจันทร์แล้วก็ลาเทพรัติการ เทพแห่งดวงจันทร์แล้วก็เทพรัติการมาทำไมครับผมไม่เข้าใจไอ้2ตัวเนี้ยนะครับผม นะฮะ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าไอ้2ตัวนี้มันมาทำไมเว้ย นะฮะถ้าเกิดว่าจะเอาสวิตชิเอลนะครับเราต้องใช้ ประแจของสวิตชิเอลนะครับทั้งหมด4ชิ้นหรือจะเอาชาละวันนะครับผมก็ใช้เป็นถุงมือของชาละวันนะครับผมทั้งหมด4ชิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของนะครับมีอีเวนต์เป็นเจ้าของถุงมือชาละวันครบ2ชิ้นจะได้รับเทพนะครับลาเทพจันทราฟรีๆนะครับหรือ เป็นลาเทพรัติการนะครับถ้าเกิดว่าได้ประแจครบ2ชิ้นอันนี้ก็คือเป็นอีเวนต์เจ้าของนะครับผมแต่ไม่แนะนำให้แลกก่อนที่จะรับตัวละครนะครับเดี๋ยวมันหายเว้ย เอ๊ะหรือว่ามันไม่หายวะเป็นเจ้าของมันไม่หายดิเนาะ แต่แลกมาทำไมครับ ลาเทพรัติการเอามาทำไมกูไม่เสี่ยงนะครับผมอย่าไปเสี่ยงแลกนะฮะเดี๋ยวจี้หายเดี๋ยวก็ชิบหายกันหมด นะครับผม โอเคประแจเนี่ยหายังไงนะครับอย่างแรกเลยก็คือหาด้วยการสุ่มนะครับอย่างที่2หาด้วยการแลกนะครับโดยใช้เสื้อของชวิชชิเอลนะครับ2ชิ้นกางเกงนะครับแล้วก็หมวก2ชิ้นนะครับเอามาแลกนะฮะก็ พอแลกได้ลูกบาศก์มาปั๊บก็คือจะสามารถเลือกได้2ชิ้นระหว่างประแจนะครับหรือว่าถุงมือชาละวันนะครับผม ก็ใช้เสื้อทั้งหมด8ตัวนั่นเองนะครับผมก็คือง่ายๆเลยหาเสื้อนะครับไปดูอัตราการสุ่มก่อนนะฮะอัตราการสุ่ม ฮึบโอเคอัตราการสุ่มไอเทมนะฮะ แพ็กการ์ดสวีทชีเอลมีโอกาสออกชีเอล 0.001 นะครับสวีทชีเอล 0.001 นะครับผมใครออกได้แม่โคตรดวงดีนะประแจนะครับ 0.01 นะครับแล้วก็เสื้อของสวีทชีเอลก็คือ 2.1 นะครับ กางเกง 5.59% แล้วก็หมวก 37% นะครับแพ็กการ์ดวัตถุดิบสวีทชีเอลนะครับเสื้อมีโอกาสออก 5% นะครับกางเกง 60 หมวก 30 แพ็กการ์ดวัตถุดิบชีเอลประแจ 1 เสื้อ 7 โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลย อัตรารวม fix โอ้อัตรา fix มีโอกาสออกแรปเปอร์แจ็คสันนะครับ 25% นะครับปีศาจโรมี่ 20 นะครับจันเจ้า 17 ออโรราโจอี้ 15 แชมเปี้ยนมิโนวา 2 ชูชู ซากุระดิมิเตอร์ 8% ดาตายัง ควีนอลิซาเบล 0.1 นะครับดาร์กโอ้มีดาร์กไดออนด้วยแล้วก็ มีโอกาสออก ประแจ 0.2 0.2 นะไม่ใช่ 2% นะครับผม แพ็กการ์ด 10 ตัวละครสุดฮิตนะครับในแพ็กสุดคุ้มมีสาวน้อยโซฟี 25% หมาป่าทมิลิมัส 27 นะครับบารอน จอย สวิตเลน่า นะ สวิตเลน่า 0.5 นะครับไวอาชา 0.3 นะครับดาร์คลูลูเบล 0.09 เย็ดเค โอ้โหซื้อทีเดียวแม่งยังมีโอกาสออกแบบเฮี้ยมากนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ อันนี้จะเป็นตัวไก่ผมนะครับซึ่งผมมีชาละวันแล้วแต่ว่าผมยังไม่มีชิเอลเพราะฉะนั้นไปสุ่มหาชิเอลนะครับจะลองดูว่า 16,500 เนี่ยจะหมดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม มาเริ่มสุ่มจากของฟรีกันก่อนนะฮะ ฮึบ กางเกงนะครับผม โอ้โหหมวกขอเสื้อไหม เสื้อสักตัวนี่ เสื้อใช้ทั้งหมด8ตัวนะครับที่หายากที่สุดก็คือเสื้อนั่นแหละ ฮึบ เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ย โอ้ล่อซื้อกันอย่างนี้เลยนะครับผม ฮึบเอาละ ได้เสื้อมาฟรีๆ1ตัวนะครับผม โอ้แต่แม่งต้องใช้อีก7ตัวนะ ฮึบ คือถามว่าสวีทชิเอลเนี่ยมันก็น่ารักดีนะครับผมแต่ผมว่าผมถ้าให้เลือกระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ผมเลือกตัวเก่านะตัวเก่าผมว่าสวยกว่านะผมชอบนะฮะ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างสีสันแบบชอบเลยอะนะฮะแต่ว่าตัวใหม่มันก็ชมพูแปลนไปเลยนะ ฮึบ อือหือ ฮึบอือหือ ฮึบโอ้โห ฮึบ ไอ้เหี้ยไม่มีเสื้อเลยครับผม พันแรกหมดไปแล้วครับผม ฮึบโอ้โห ฮึบ ฮึบโอ้ มาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยยังออกอยู่ ฮึบโอ้ย ฮึบ โอ้ได้ว่ะ เฮ้ย 2,000 ได้2ตัวโอเคอยู่ นะโอเคอยู่โอเคอยู่ 2,000 ได้2ตัวนะครับผม ตอนนี้ผมขาดทั้งหมด มันใช้8ใช่ไหมผมขาด5เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงล่อซื้อกูแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ ขาด4ครับผม ฮึบ ฮึบ ขาดเสื้อ4ตัวนะฮะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยอะไรเนี่ยขาดเสื้อ4ตัวนะครับผมมาต่อ ฮึบโอ้โหกางเกงล้วนๆเลยฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้ ฮึบหมดไปอีก 1,000 พันที่4ฮึบ ฮึบไอ้เหี้ยไม่ออกเลยว่ะฮึบ ไม่มาเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมันล่อซื้อกู2ตัวแล้วมันก็ไม่โผล่มาอีกเลย ขาด4ตัวครับ ขอสักตัวได้ไหม ของฟรีสักตัวหรือประแจมาเลยก็ได้นะ ฮึบ มีโอกาสได้ชีเอลด้วยนะแต่ว่าชีเอลไม่ได้อยู่ใน list นะครับก็ได้อาจจะชีเอลอาจจะปิดแต่ว่าไม่ได้เพชรนะ ฮึบ ไอ้เหี้ยไม่ออกเลย ผมขาดอีก4ชิ้นเท่านั้นนะฮะ ตั้งเป้าไว้น่าจะใช้อยู่ประมาณ10,000นะผมว่า พอดูทรงแล้วมันไม่ออกเลยเว้ยเอามาอีกตัวหนึ่งแล้ว ขาดอีก3ตัวเท่านั้นครับผมฮึบ โอเค ฮึบ ขึ้นพันที่6แล้ว ฮึบ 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 โอ้แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวนะนี่ผมได้กี่ตัวแล้วผมขาดอีก2ตัวป่ะ ขาดอีก2ตัวเท่านั้นนะครับผม เฮ้ยออกไหลๆอย่างนี้ก็โอเคนะ ขาด2ชิ้นนะครับตอนนี้ก็คือโดนไป 6,000 นะครับก็คือได้เสื้อมา6ตัวนะ ยังดีว่าเปิดได้จากของฟรีมาด้วยนะครับผม หมวกแม่นึกว่าเสื้อนะ ฮึบ แหม่กางเกง ฮึบโอ้โหกางเกงครับผม หมวกขาดเสื้อครับขาดเสื้อ2ตัวเท่านั้น ฮึบ ฮึบ เนี่ย2ตัวสุดท้ายขอเสื้อไปเลยนะขอเสื้อเลย ฮึบโอ้โหเพลงไม่ได้ว่ะ ขาดเสื้อ2ตัวครับ ฮึบ 1,000ไม่ได้เสื้อสักตัวเลยว่ะ ฮึบ มันต้องปิดอ่ะมันต้องปิด ไอ้เหี้ยแล้วไงล่ะ โอ้โห โอ้โหดูมันออกให้ผมสิครับผม ปิดแล้วนะจ๊ะ โดนไปคิดง่ายๆครับผมโดนไป 8,000 เพชรนะครับก็ได้ของฟรีมา1ชิ้นนะฮะถ้าให้คิดกับการปิดอีเวนต์จริงๆก็คือน่าจะอยู่ประมาณ 10,000 นะครับผม 10,000 นะฮะ แล้วก็นี่ไงมันจะมีแพ็คพวกนี้ขายแต่มันไม่มีแพ็ครับประกันขายแล้วนี่ไง899ไอ้เหี้ย899 บาท มึงเอาเสื้อมาขาย1ชิ้นน่ะ ร้านค้าลึกลับออกยังอ่ะยังไม่ออกด้วย ไม่รู้ว่าร้านค้าลึกลับจะเอามาขายหรือเปล่านะครับแต่ว่าคือผมปิดอีเวนต์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมา ไปกดรับมาเลยครับผม ปึ๊บ เอาละ เอาละ ฮึบ เห็นไหมครับเวลาเรากดเลือกลูกบาศก์ปั๊บมันจะมี2อย่างมาให้เลือกนะครับผมระหว่างถุงมือนะครับหรือว่าประแจนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาตัวชิเอลนะครับสวิชิเอลเพราะฉะนั้นผมจะเลือกประแจนะฮะ ฮึบ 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 เอาละ เรียบร้อยนะครับผมก็4อันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปกดรับกันเลยนะฮะ มาแล้วเรียบร้อยนะครับพอกดเข้าไปปั๊บเห็นไหม มันจะมี2อีเวนต์นะครับระหว่างลารัตติการนะครับผม ก็คือให้เปิดเป็นเจ้าของเนี่ยคือของมันจะไม่หายนะ แต่แลกเปลี่ยน ต้องมีไอเทมเป้าหมายอยู่จึงจะสามารถรับรางวัลได้นะครับอันนี้แลกเปลี่ยนไอเทมจะหายไปโอเคก็คือถ้าเกิดว่าเลือกลารับเรามี2อันปั๊บนะครับให้เราเลือกเทพลารัตติการก่อนถ้าเกิดว่า ใครที่อยากจะได้นะเดี๋ยวผมไปดูก่อนผมไม่รู้ว่า มันได้รับ100เพชรหรือเปล่านะครับผม คือเดี๋ยวนี้ปิดอีเวนต์แม่งแห้งมากไอ้เหี้ยแม่งปิดอีเวนต์แม่งแจก100เพชรนะ ต่อตัวละครอ่ะ สวีชิเอลนะครับรับ100เพชรชาละวันรับ100เพชรเย็ดเค มึงกูทำอีเวนต์มา 8,000 เพชรมึงให้กู100เพชรนะครับไม่เป็นไร อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมปิดปั๊บผมจะรับให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกรับลาเทพรัตติการปั๊บชิ้นส่วนจะหายไหมถ้าไม่หายนี่กูแจ้งแน่นอนกูอัดคลิปด้วยนะฮะกูอัดคลิปอยู่นะครับ นะฮะอันนี้ขึ้นว่า ไอเทมนะครับคือต้องมีเป้าหมายนะครับจึงจะสามารถรับรางวัลได้ก็คือไอเทมจะไม่หายไปนะครับอีเวนต์ความเป็นเจ้าของเว้ยไอ้เหี้ยแต่ว่าบางทีแม่ง bug แม่งหายอ่ะกูก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น กดรับให้ดูเลยวัดใจไปฮึบ เรียบร้อยรับลาเทพรัตติการมาแล้วนะครับผมอีเวนต์ไม่หายเพราะฉะนั้นกดรับกันได้เลยนะครับกดรับได้เลยแล้วก็กดรับสวิตชิเอลมา ฮึบ จัด deck ให้นางเลย จัด deck ให้นางเลยนะ สวิชิเอลสวิชิเอลผมเล่นแทนจิ้งจอกแล้วกันนะครับผมนี่มาแล้ว น้องน่ารักนะครับผมชอบนะสวิชิเอลนะครับคือ ผมอะชอบชิเอลอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าพอดูเป็นสวิชิเอลแล้วตัวละครแบบ ผมว่าน่ารักไม่เท่าว่ะเนาะคิดเหมือนผมไหม แต่ว่ามันก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้นะครับดีกว่าตัวชิเอลนะครับก็คือดีกว่ายังไงก็คือเราสามารถเลือกทอยหน้าทอยหลังได้แค่นั้นเลยนะครับส่วน skill อื่นๆก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไปด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มส่งใบนะครับผมก็คือเข้าได้ที่คอมเมนต์นะครับก็คือจะเป็น top comment นะครับผมสาเหตุที่ไม่เอาไปแปะไว้ในลิงก์นะครับผมเพราะว่า สาเหตุที่ไม่เอาไปแปะในคำอธิบายเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีเกรียนนะครับผมเข้ามาบินกลุ่มไม่เป็นไรนะครับผมสร้างใหม่ นะครับกดสร้างใหม่แล้วก็เปลี่ยนลิงก์เอาเพราะฉะนั้นผมจะเอาไว้ที่บน top comment ละกันนะครับผมนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มพูดคุยนะครับเป็นกลุ่มอวตารนะครับคือเราสามารถตั้งอวตารได้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวจริงก็ได้นะครับเข้าไปที่กลุ่มใน คำอธิบายได้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่ม LINE อวตารนะครับก็คือเราสามารถใช้อวตารได้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซนะครับเข้าไปโพสต์เข้าไปถามเข้าไปอวดนะครับก็เข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปอีกเช่นกันนะครับผม โอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า